ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาบอกกัน กับ 10 อย่างควรมีในบ้าน ชีวิตจะดีขึ้น มีแต่รวย เสริมดวง เสริมโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า นี่คือความเชื่อโบราณ หากแต่เรื่องแบบนี้ ใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ลองปฏิบัติตามดู คงไม่เสียหาย ของมงคลเหล่านี้ นอกจากจะช่วยรักษาพลังดีๆ อันเป็นพลังบวก ซึ่งส่งผลในบ้านให้สมดุลแล้ว ยังช่วยเสริมสิริมงคล ให้กับคนในครอบครัวได้อีกด้วย ทั้งในเรื่องของความสุข โชคลาภ อำนาจ บารมี และหน้าที่การงาน ไปดูกันนะครับ ว่ามีของแต่งบ้านชิ้นไหนบ้าง ที่เราควรมีไว้ในบ้าน อย่างแรกก็คือ ตุ๊กตารูปช้าง ช้างเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างขนาดใหญ่ มีพละกำลังมหาศาล มีความฉลาด แข็งแรง ดูน่าเกรงขาม และมีเมตตา เพราะไม่ดุร้าย ไม่ทำร้ายผู้อื่น ถึงแม้จะมีพละกำลังมหาศาล ซึ่งถือเป็นตัวแทนของความฉลาด ความสุขุม ความซื่อสัตย์ และยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี มีความเชื่อว่าการนำตุ๊กตารูปช้าง มาตกแต่งและประดับบ้าน จะทำให้มีพละกำลัง อำนาจมีความใหญ่โตด้านการงาน ดั่งตัวช้าง ช่วยปัดเป่าภัยอันตรายทั้งปวง ไม่ให้เข้ามาในบ้าน ปกป้องคนในครอบครัว ให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ดี และภัยอันตรายต่างๆ อย่างที่สองคือกระจกเงา คนโบราณมีความเชื่อว่า กระจกเงานั้นจะช่วยสะท้อนพลังงานด้านดีเข้ามาในบ้าน และขับไล่ความไม่ดีออกจากบ้าน โดยเฉพาะกระจกรูปสี่เหลี่ยม คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ถ้าไม่มีก็ใช้กระจกกลมแทนได้ โดยตำแหน่งในการติดกระจกนั้น ควรติดไว้บนผนังเหนือพื้นประมาณ 1.2 ถึง 1.5 เมตร และพยายามเช็ดกระจกให้ใสสะอาดอยู่เสมอ อย่าปล่อยให้สกปรก เพราะจะได้รับพลังงานด้านบวก รับโชคลาภ และจะส่งผลดียิ่งขึ้น หากติดกระจกสะท้อนวิวของต้นไม้ หรือดอกไม้จากสวนเข้ามาในบ้าน อย่างที่3คือเกือกม้า เป็นสิ่งของมงคลที่จะต้องมีในบ้าน เพราะมีความเชื่อว่าจะช่วยป้องกันวิญญาณร้ายได้ โดยตำแหน่งที่ติดนั้น แนะนำให้ติดไว้เหนือประตู และยึดด้วยจำนวนน็อตหรือตะปูที่เป็นเลขคู่ เช่น 2 4 หรือ 6 ตัว ก็จะส่งผลดีกับผู้คนที่อยู่อาศัยในบ้านมากขึ้น แต่ถ้าหากกลัวว่าจะตกลงมาด้านล่าง จนผู้คนได้รับอันตราย ก็ให้ติดไว้ที่บานประตูแทนก็ได้ ของมงคลอย่างที่ 4 ประตูบ้านสีแดง สีแดงเป็นสีมงคล จึงเหมาะกับการตกแต่งประตูหน้าบ้าน เพราะจะช่วยนำโชคลาภมาให้ แต่ก็สามารถใช้สีอื่นๆ ตกแต่งประตูได้เช่นกัน โดยมีการกำหนดสีของประตูหน้าบ้าน ตามทิศต่างๆ ดังนี้ ทิศเหนือควรใช้สีดำและสีน้ำเงิน ทิศใต้ควรใช้สีแดง สีเหลือง สีม่วง สีส้ม และสีชมพู ทิศตะวันออกควรใช้สีเขียว สีน้ำตาล และสีโทนไม้ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ควรใช้สีเหลืองอ่อน ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ควรใช้สีเขียว สีน้ำตาล และสีโทนไม้ ทิศตะวันตก ควรใช้สีขาวและสีเทา ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ควรใช้สีขาวและสีเทา และทิศตะวันตกเฉียงใต้ ควรใช้สีเหลืองอ่อน อย่างที่ 5 ก็คือเครื่องหอม กลิ่นหอมจากเครื่องหอม สามารถทำให้เรามีความสุข และเพลิดเพลินขณะอยู่ในบ้านได้ และยังมีความเชื่อว่า กลิ่นหอมๆ จะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากบ้าน และนำความโชคดีมาให้ อย่างที่ 6 ก็คือต้นไม้มงคล การปลูกต้นไม้ในบ้าน อย่างเช่นต้นไม้มงคล อาทิพลูด่าง ไผ่กวนอิม ก็ช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภ ให้เงินทองไหลเข้าบ้าน เจ้าของบ้านและผู้อยู่อาศัย ก็จะอยู่เย็นเป็นสุข โดยเฉพาะการปลูกต้นไม้ไว้บริเวณที่เป็นทิศเหนือของบ้าน ซึ่งจะปลูกลงกระถาง หรือปักแจกันวางประดับบ้านก็ได้ ซึ่งจะขอแนะนำจุดหน้าประตูบ้าน และห้องนั่งเล่นดังนี้ บริเวณหน้าประตูบ้าน บริเวณนี้ควรที่จะปลูกไม้ดอกและไม้ประดับมงคล อย่างเช่นต้นสุภโชค นอกจากจะช่วยเสริมเรื่องโชคลาภเงินทองแล้ว ยังเชื่อกันว่าสามารถช่วยปัดเป่าและป้องกันสิ่งชั่วร้าย ไม่ให้เข้ามาทำร้ายคนในบ้านได้อีกด้วย ส่วนที่2ก็คือห้องนั่งเล่น ควรปลูกต้นไม้ในบ้าน ห้องนั่งเล่นเหมาะสมที่สุด หากปลูกหลายต้น ควรจัดไว้ที่มุมใดมุมหนึ่งของห้อง และวางเรียงตามขนาดของกระถาง หรือวางไม้กระถางเล็กๆไว้บนโต๊ะ ทั้งนี้ไม่ควรแขวนต้นไม้ไว้บนเพดานใกล้มุมห้อง เพราะจะทำให้บรรยากาศในห้อง ดูอึดอัดมากกว่าจะส่งผลดี อย่างเช่นต้นพลูหัวใจแนบ หรือไม้เลื้อยต่างๆ รวมไปถึงไผ่กวนอิม อย่างที่7ที่ควรจะให้มีก็คือดอกไม้สด ดอกไม้สดที่เบ่งบาน เปรียบเสมือนการปลูกต้นเงิน ให้ผลิดอกบานสะพรั่งในบ้านนั้น ลองหาดอกไม้สดที่มีสีสันสว่างสดใสมาใส่แจกัน แล้วประดับไว้บนโต๊ะ บนหน้าต่าง หรือตามมุมต่างๆของบ้าน นอกจากจะช่วยปรับบรรยากาศในบ้านให้สดชื่นแล้ว ตามความเชื่อโบราณ เชื่อกันว่าดอกไม้สดจะช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไป อย่างที่8ก็คือน้ำตกหรือน้ำพุ การไหลเวียนของน้ำ นอกจากจะทำให้บ้านร่มเย็นเป็นสุข และสงบแล้ว ยังช่วยดึงดูดพลังงานที่ดี และโชคลาภเงินทองเข้ามาในบ้านได้ สามารถตกแต่งได้ทุกที่ ทั้งภายนอกและภายใน แต่ทิศที่เหมาะสมที่สุดก็คือทิศเหนือ หรือใช้ภาพที่สื่อถึงน้ำ แทนการตกแต่งด้วยน้ำตก หรือน้ำพุก็ได้ เช่นภาพสายน้ำที่ดูเหมือนมีการเคลื่อนไหว แม่น้ำลำธาร น้ำตก หรือทะเล อย่างที่9คือตู้ปลา สาเหตุที่บางบ้านมีตู้ปลาทองตั้งไว้ในบ้าน ใช่ว่าเป็นเพราะมีหัวใจรักสัตว์ หรือชอบการเลี้ยงปลาอย่างเดียวเท่านั้น แต่จริงๆแล้ว การมีตู้ปลาวางไว้ในบ้านนั้น จะช่วยเสริมพลังมงคลด้านความมั่งคั่งร่ำรวย รวมถึงการงานให้กับเจ้าของบ้าน โดยรูปทรงของตู้ปลาควรเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า ในขนาดที่เหมาะสม ไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไป และจำเป็นต้องมีน้ำสะอาดอยู่เสมอ เนื่องจากมีความเชื่อว่า จะนำความเจริญก้าวหน้ามาให้เจ้าของบ้าน ทั้งนี้ หากนำมาวางไว้บริเวณเข้าบ้านจะดีมาก เพราะประตูบ้านเปรียบเสมือนทางเข้าของพลังงาน และเป็นจุดกระตุ้นไหลเวียนโชคลาภ ของมงคลช่วยให้เงินเข้าไม่ขาดสาย และอย่างสุดท้ายก็คือตุ๊กตาแมวกวัก จะช่วยดึงดูดพลังงานที่ดีๆ ให้ไหลเวียนอยู่ภายในบ้านตลอดเวลา อีกทั้งยังนำมาซึ่งโชคลาภ ทรัพย์สิน และความเป็นสิริมงคลมาสู่คนในบ้านด้วย ถ้าหากบ้านไหนเป็นร้านค้า หรือทำการค้าขาย ก็จะช่วยส่งเสริมให้การค้าขายเจริญรุ่งเรือง ท่านผู้ฟังครับ นอกจากเราจะมีของที่เป็นมงคลไว้ภายในบ้าน เพื่อเสริมโชคลาภและความเป็นสิริมงคลแล้ว เรายังต้องทำบุญเพื่อเพิ่มบารมีให้กับตนเอง แต่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง การไปทำบุญที่วัด หรือการไปบริจาคสิ่งของต่างๆ อาจไม่สะดวกดังเดิม วันนี้จึงได้นำวิธีสร้างบุญให้ตัวเองแบบง่ายๆ ที่สามารถทำได้ที่บ้านมาฝากกันนะครับ สิ่งแรกก็คือ นั่งสมาธิ การนั่งสมาธิจะช่วยให้จิตใจของเราไม่ฟุ้งซ่าน เกิดความสงบ เพราะขณะที่เรานั่งสมาธิ การกำหนดลมหายใจเข้าออก ทำให้สมองปลอดโปร่ง ไร้จิตอกุศล ไร้ความโลภ ความโกรธ ความหลง อาจจะนั่งสมาธิวันละ5หรือ10นาที หรือมากกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่ตัวเรานั้นจะพึงกระทำ อย่างที่สองคือการให้ทาน ในช่วงนี้อาจจะเป็นรูปแบบของการบริจาค ผ่านช่องทางออนไลน์ หรือการทำบุญบริจาคโลงศพ ช่วยผู้ที่เดือดร้อน หรือขาดแคลน การให้ทานจะทำให้เรารู้จักการแบ่งปัน ช่วยตัดความโลภที่เกิดขึ้นในตัวเรา อย่างที่สามการรักษาศีล การรักษาศีลจะทำให้เราเกิดความสุข เกิดความสงบร่มเย็นในครอบครัว ไม่ต้องเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ฝึกให้ตัวเองไม่กระทำบาป เว้นจากการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม การพูดเท็จ และการดื่มสุรา สิ่งเหล่านี้ล้วนดีต่อเราทั้งสิ้น อย่างที่สี่คือการอภัยทาน การให้อภัยแก่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่มีความโกรธแค้น ไม่จองเวรและอโหสิกรรม นับว่าการอภัยทาน เป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เพราะการให้อภัยทาน ก็เปรียบเสมือนเป็นการตัดกรรม ส่งผลให้เกิดความสุขในชีวิต และอย่างสุดท้ายคือการสวดมนต์ การสวดมนต์วันละ1บท อาจจะเป็นการสวดมนต์ก่อนเข้านอนก็ได้ ซึ่งการสวดมนต์ก็จะช่วยให้เราเกิดสมาธิ มีจิตใจที่แน่วแน่ มีสติ ใจเย็นมากขึ้น ทั้งยังได้เป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับสรรพสัตว์ต่างๆ จากการสวดแผ่เมตตาของเราด้วย บุญเป็นสิ่งที่ต้องทำตลอดเวลา จนกว่าชีวิตของเราจะไม่มีโอกาสได้ทำ ไม่ว่าจะมีทรัพย์มากหรือมีทรัพย์น้อย เราก็ต้องหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล โดยเฉพาะเรื่องทาน เราควรมีน้ำใจ มีจิตใจเสียสละมากบ้าง น้อยบ้างตามกำลัง เพื่อช่วยเหลือพระศาสนา ตลอดทั้งช่วยเหลือทางด้านสังคม เพราะบุญกุศลนี้จะมาหนุนนำชีวิตของเราให้มีความสุข ให้มีความสำเร็จ ทุกสรรพสิ่งมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน ดังนั้นเมื่อชีวิตเรามีโอกาส เราควรสร้างแต่บุญสร้างแต่กุศล และจะเป็นสิ่งที่ติดตัวติดตนไปทุกภพทุกชาติ บุญกุศลที่ทำแล้วจะทำให้ชีวิตมีแต่ความสุขและความเจริญ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ขออนุโมทนาสาธุ สำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ